สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง เบิ่งดู ลมมา ลมมาทำให้กิ่งเงาะผมหักเลยครับมึงดู แล้วก็หน่วยเขาก็ดกพร้อมแหละครับพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ โอ้ยผมละเสียดาย ดูดิกิ่งมันกิ่งใหญ่มากเลยนะ ลมมาแค่นั้นแหละพี่น้องหักเลยหักกิ่งใดก็บ่หัก โอ้ย ดูดิ เนี่ยมีแต้หน่วยมันเด้พี่น้องเนี่ย หักเมื่อคืนนี่ครับลมพายุมาเนาะฝนมันฝนไม่ตกแบบตกไปปล่อยๆแหละแต่ว่ามัน ตกบ่โดนนะครับพี่น้อง หักเลย เสียดายให้ จักสิเฮ็ดจักใดแหล้วพี่น้องบัดนี้ ลูกละมุดมันก็โตแล้วแต่ว่าเก็บไปแล้วชุดหนึ่งนะแต่ว่ายังไม่ได้เก็บอีกกะว่าจะเก็บอีกอยู่ครับ ผมก็โน้มกิ่งมันลงอยู่เด้พี่น้องเพื่อที่จะว่า บ่ให้มันนั่น หักเนาะแต่ว่ามันก็หนักลูกมันนั่นแหละผมบ่ได้เอาไม้มาค้ำมันไว้พี่น้อง ดูลูกมันสุกละ เนี่ยเป็นอีกรอบนึงละเดี๋ยวจะต้องมาเก็บแล้วครับ โอ้เสียดายพี่น้อง เบิ่งดูห่างไปน้อยเดียวเองมัน มันสุกแล้วไอ้ ค้างคาวหรือเจลวี่กันเนาะหรือไม่ก็อาจจะเป็นกระแตมากินครับผม เลยบ่ทันได้เก็บอีกอยู่พี่น้องเพีย อันนี้ก็เก็บไปแล้วเด้หย่อนเก็บไปแล้วเด้พี่น้อง หย่อนเก็บไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังสุกอีกอยู่ ยังหน่วยใหญ่อีกอยู่ดูพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเก็บอีกก่อนมื้อนี้ เก็บแล้วสิถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ เนี่ยครับ ละมุด อันนี้เป็นละมุดกระสวยมาเลเด้อพี่น้องเด้อ เพียมันสุกอีกแล้วล่ะครับ เบิ่งกิ่งนี่โอ้ยลมมาบ่ได้เลยพี่น้องมึงดูมันหนักหน่วยมันพร้อมล่ะมึงดู หนักหน่วยหนักลูกมันพร้อม บ่ได้เอาไม้มาค้ำไว้อีกรอบ เพียครับมึงดู เดี๋ยวต้องเอาไม้มาค้ำมันไว้อีกแล้ว เนี่ย อย่างนี้ก็แก่อีกรอบละ เดี๋ยวจะต้องมาเก็บแล้วครับ ไอ จะสังเกตได้ไงว่าลูกมันแก่ใช่ไหมมันจะเป็นสีออกทองทอง เนี่ยอย่างเงี้ยสีทองทองสีมนมน สีมนมนสีทองนะครับ ก็จะเก็บได้ละรอบนี้ก็รู้สึกจะเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ รอบนี้ก็จะเยอะเหมือนกัน เก็บแล้วเดี๋ยวจะไปบ่มบ่มไว้ก็บ่มใส่ถังธรรมดาเนี่ยครับประมาณสัก สามถึงสี่วันมันก็สุกแล้วประมาณสามวันเนี่ยถ้าแก่ๆอย่างนี้ก็สามวันก็สุกแล้ว เนี่ยครับ โอ้ยเก็บได้หมดแล้วครับพี่น้องนี่เก็บได้หมดแล้ว เดี๋ยวสิมาเก็บอีกยุบเพีย ดูวันนั้นมันยังไม่แก่เนาะ คือเขาได้ฝนด้วยแหละแล้วเขาก็ โอ้ยมันหากระย้อนพี่น้องมึงดูมันหน่วยมันหลายหลาย มึงดู หน่วยมันหลายแล้วมันหัก ขวน เนี่ยรอยหักผมก็นึกว่า เนี่ยครับรอยหัก เพราะมันหนักหน่วยมันเอาพอผมไม่ได้เอาไม้มาค้ำไว้พี่น้องผมก็ชะล่าใจเนาะ ผมก็คือผมอยากจะให้เขา อยากให้เขาเอ็นไปตามธรรมชาติโน่นดูอย่างโน้นนี่ครับ เอ็นลงเมื่อพี่น้องมันหนักหน่วยมันเห็นบ่ คือถ้าค้ำผมก็ค้ำไม่ไหวอ่ะ ต้นเขาก็ใหญ่น่าดูอ่ะ เออผมค้ำไม่ให้ไม่ไหวอ่ะ โอ้จะสิให้จังใดดีเนาะพี่น้อง เออ ค้ำมันก็ค้ำไม่ไหวอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวสิมาเก็บกันพี่น้องมึงดู แก่แล้ว อันนี้มาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งก่อน ก็บ่ได้แวะมาเบิ่งเนาะพี่น้อง เนี่ยอย่างนี้มันก็สุกเนาะ สุกกับลูกโต นะครับ อยู่เทิงๆพุ่นครับเดี๋ยวเสียไม้มาซอยเอา มันแก่หมดแล้ว มีแต่ลูกโตๆ ข้างในก็ โอ๊ยค้างคาวมากินมัน เดี๋ยวให้ดูในกอ เนี่ยอย่างเงี้ยค้างคาวมากินครับมันจะสุกแล้ว เนี่ย ผลอย่างนี้คือผลของค้างคาวนะ ค้างคาวมาเจาะพวกนี้มันจะรู้ดีกว่าเราอีก คือเรายังไม่รู้ทันนะหรอกธรรมชาติของเขาอะนะครับ เขาก็จะมา เหมือนเขาได้กลิ่นอ่ะเขาก็จะมาชอนชัย โอ้ หลายอยู่ครับพี่น้องพุ่นนะ เยอะอยู่นะ จะได้สัก หลายโลอยู่มั้งเนี่ย เออ เดี๋ยวจะมาเอาถางหญ้าออกให้เขาด้วยถางหญ้าออกจากโคนด้วยนะครับ เพราะปีนี้ปีนี้ยังไม่ได้ทำโคนทำอะไรเขาเลย ใบเขาจะเขียวสวย เพราะว่าเขาได้กินปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยขี้วัว เนี่ยลูกน้อยๆมันก็เต็มอีกอยู่พี่น้องมึงดู ผมว่าสิมาเฮ็ดอัน ว่าจะมาสาธิตการทำทรงพุ่มก็คงไม่ได้ทำแล้วแหละ เพราะว่ากิ่งเงาะที่ ที่มันขึ้นสูงๆอ่ะ ปรากฏว่าเขาหักหมด เพราะเขาหนักลูกเขา เขาหนักลูกเขานะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำแล้วล่ะนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูจังหวะเขาก่อน เพราะช่วงนี้เขายังมีติดลูกอยู่ มันก็จะเอ็นลงตามธรรมชาติของเขา พี่มึงดูพี่น้อง มันติดเอาเมื่อสุนวยสุลูกกันโลดดอก นี่สิบดอกก็ติดสิบดอกพี่น้อง เบิ้นเบ้าโพดเด้ สวนได้ปลูกกับสิฮู้เนาะครับ ผู้เพิ่นปลูกเพิ่นก็สิฮู้จั่งซี้เห็นบ่ โอ้ย พี่น้องสงสัยกิ่งมันจะหักอีกแล้วเดี๋ยวผมต้องหาไม้มาค้ำช่วยมันละ ถ้าไม่งั้นนะแย่เลย เดี๋ยวผมขาดทุนเลย พอเป็นๆแล้วก็ไม่มี พอจะได้กินลูกแล้วก็มาหักหมด มันก็จะเสียดายเนาะ ตอนแรกผมก็คิดว่า คิดว่าเขาจะไม่เป็นไรไง ผมก็เลยอยู่เฉยๆ เนี่ย เห็นไหมครับพี่น้อง มันก็ยัง คือมันเป็นแล้วมันก็ยังแตกดอกแตก แตกยอดออกมาอีกอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตลอดแหละครับพี่น้องเนี่ย คือปลูกแล้วไม่ ไม่ปลูกครั้งเดียวอ่ะ กินได้ไปหลายปีอ่ะ แต่ถ้าเราดูแลรักษาเขาดีๆ มันก็อยู่ได้นานนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า คือบางทีเราปลูกเราปล่อยก็จริงแหละ แต่เราก็ต้องแวะมาดูเขาบ้างประมาณนี้ครับ เพื่อที่จะให้เขาไม่ ไม่เป็นอะไร เนี่ย ปุ๋ยเคมีผมแทบสิบ่ได้ใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ผมบอกโดยตรงเลย ผมบ่ได้ว่า ผมไม่ได้มาโลกสวยนะ ปุ๋ยเคมีผมแทบไม่ได้ใส่เลยนะ ผมใส่แต่ ผมใส่แต่ขี้วัวขี้ไก่แค่นั้นแหละ แต่โอเค คือการใส่ปุ๋ยอินทรีย์อ่ะ มัน มันอาจจะช้ากว่า มันอาจจะช้ากว่าปุ๋ยเคมีหน่อย แต่ว่าผลในอนาคตอ่ะ มันจะ จะดีกว่าปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีใส่ปุ๊บมันก็เขียวปั๊บเลยล่ะพี่น้อง พอเขียวปุ๊บมันก็ เขียวปุ๊บมันก็หายปั๊บคือกันนะครับ เพราะมันเร่ง เออ มันงามแบบชั่วขณะนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ขี้งัวหรือปุ๋ยอินทรีย์มันจะกินไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆงาม ค่อยงาม คือพืช พืชเรามันจะเขียวตลอด ยิ่งชนะ ถ้าหน้าแล้งนะ หน้าแล้งมันก็เราใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์มันก็จะลดน้ำ มันก็จะเขียวอยู่ตลอด จะสังเกต อ่า ผู้ใดที่ที่ปลูกผักปลูกพืชแล้วให้ปุ๋ยคอกอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือหน้าฝนเนี่ยมันจะเขียวตลอด และที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับ ที่เห็นได้ชัดที่สุดคือหน้าแล้งนะ หน้าแล้งเนี่ย ขนาดแห้งๆมันก็ยังเขียวนะครับพี่น้อง มันยังเขียวคือจังอยู่หน้าฝนเท่านี้แหม เออ เพราะเพราะผลมาจากปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มันจะให้คือหนึ่งมันจะไม่แรง มันจะไม่แรงเหมือน เหมือนปุ๋ยเคมีนะครับ พืชเราก็จะกินได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับผม ขอแต่ก็บ่แม่นว่าปุ๋ยเคมีบ่ดีครับพี่น้อง แต่ว่าเราก็แบ่งใส่แหน่เนาะ แต่อยู่สวนผมนี่ผม ผมบอกแล้วว่าผมบ่ค่อยได้ใส่ล่ะครับ ปุ๋ยเคมีผมแทบสิบ่ได้แตะเลยล่ะ ผมเอาแต่ปุ๋ยคอกมาใส่เนาะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากซอยเชียร์ช่องสวนเกษตรบ่าวนนท์ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากช่องนำแน่นะครับก็ให้แรงเชียร์แรงใจกับสวนเกษตรบ่าวนนท์ได้เด้อครับสำหรับคลิปนี้ละมุดว่าสิมาเฮ็ดไอ้ทรงพุ่มให้พี่น้องเบิ่งปรากฏว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกครับพี่น้อง เอาฝากละมุดไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ